สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะป้าแม้วจะมาเชิญชวนพี่น้องชาวไทยในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่สนใจนะคะเข้าคอร์สภาวนารักษาศีล 8นะคะ โดยพระภากรปัญญาธโรนะคะ วัดอุบลมณีประเทศนอร์เวย์นะคะ ระหว่างวันที่ 10-12 มิถุนายนนี้นะคะ ที่ Beatenberg รัฐ Bern นะคะ พอเปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะเจอที่วางรองเท้านะคะ แล้วก็แขวนเสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดมาชั้นบนนะคะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศก็จะงามเนาะ ก็จะมีผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ผ้าห่มเนี่ยไว้ให้สำหรับเรานะคะ นี่ก็เป็นห้องทำงานนะ ออฟฟิศของน่าจะเป็นพี่แหววหรือคุณฟิลิปนะคะ และนี่ก็เป็นห้องนั่งสมาธิฟังธรรม ใครมีเบาะรองนั่งนำมาด้วยนะคะ ห้องอาหารก็สะอาดสะอ้านกว้างนะคะ มีหลายที่นั่งเลยนะคะ อุปกรณ์ครบครันนะคะ เพียบพร้อมสะอาด ห้องครัวอยู่ชั้นล่างนะคะ ก็ใหญ่มากนะคะ มีลิฟต์นะคะสำหรับนำอาหารขึ้นไปที่ห้องอาหารนะคะ นี่ก็เป็นห้องเก็บอาหารแห้งอาหารสด ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วนี่ก็จะมีระเบียงนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก ขอให้อากาศดีนะคะ เพราะว่าวิวนี่สุดยอดจริงๆนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆที่พักนะคะ สามารถที่จะออกมานั่งสมาธิหรือว่าฟังธรรมด้านนอกก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอากาศดีนะคะ
ยิ้มหน่อยสิคะ
เราไปดูสถานที่กันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ นี่คือพี่ปนัดดานะคะที่จะไปร่วมงานด้วยนะคะ เสียดายป้าแมวไม่ได้ไปร่วมงานด้วยนะคะ แต่ส่งใจมาให้นะคะ ท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อพี่แหววแล้วก็คุณฟิลิปนะคะ ที่เบอร์โทรที่ให้นี้นะคะ